สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS by ทีมทบัณฑิต นี่แหละครับ ตัวเป็นๆฮะเจอกันแล้วนะครับ ถ้าเอ่ยคำว่าแบรนด์ SANY ครับ หลายคนก็คงจะเทใจไปเรื่องของรถขุดนะครับ แต่วันนี้ครับไม่ใช่ นั่นก็คือในเรื่องของมอเตอร์เกรดครับ แน่นอนครับ มีบริษัท 1 บริษัทครับนำเข้ามาจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการ นั่นก็คือ Leadway Heavy Machinery นะครับ จัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับ กับแบรนด์ Product ที่มันเป็นมอเตอร์เกรดเดอร์นะครับ มีความน่าสนใจยังไง เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้กับทางท่านผู้ชมรับฟังกัน นี่แหละครับเขาเรียกว่าแกะกล่องของแท้เลย กับมอเตอร์เกรดเดอร์นะครับ แห่งค่าย SANY ตัวนี้เป็นรุ่น SMG 200C-8 เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ 8 ของมอเตอร์เกรด SANY นะครับ จะเห็นได้ว่าล้อนะครับ เป็นล้อแบบขนส่งนะ ยังไม่ใช่ล้อจริง ตัวรถค่อนข้างใหญ่ครับ มิติความกว้างนั้นอยู่ที่ 2.7 เมตร ความยาวโดยรวมนะครับ อยู่ที่ 11.27 เมตร ความสูงนะครับ รวมหัวเก๋งเลยอยู่ที่ 3.48 เมตร คันนี้จัดส่งโดยตู้คอนเทนเนอร์ ถอดหัวเก๋งแยกส่วนนะครับ จากนั้นครับนำมาประกอบกัน ไม่มี 14 ฟุตนะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานของรถขนาดพิกัดไม่เกิน 20 ตัน ใช้เครื่องยนต์คัมมินแบบ 6 สูบครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 214 แรงม้า น้ำหนักโดยรวมครับ 19.6 ตัน เขาเคลมมาบอกว่าให้การทรงตัวที่ดีกว่า ตัดเกรดได้นิ่มนวล ส่วนระบบเกียร์นะครับ คันนี้เป็นระบบเกียร์แบบ Direct Drive Power Shift หน้า 8 หลัง 6 มีพัดลมระบายความร้อนนะครับ แบบเป่าย้อนกลับได้ ระบบไฮดรอลิกเป็นแบบ Load Sensing มาพร้อมกับ Ripper และก็ Scarify เรียกได้ว่าซื้อคันนี้อุปกรณ์จัดเต็ม ภายในหัวเก๋งครับ จอแสดงผลแบบ LED หน้าจอสัมผัส มาพร้อมกับกล้องมองหลัง คันนี้นะครับได้รับการออกแบบจากประเทศสหรัฐอเมริกา ส่วนฐานการผลิตครับ อยู่ที่ประเทศจีนนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ นี่ก็คือมาตรฐานอุตสาหกรรม ของเครื่องจักรหนักกับแบรนด์ SANY ความเร็วสูงสุดของตัวรถนะครับที่ทำได้ 43.87 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยางค่อนข้างใหญ่ครับ ในพิกัดรถขนาด 20 ตัน เรียกได้ว่าคันนี้ใหญ่สุดเลย ขนาดของยางนั้นอยู่ที่ 17.5-25 สำหรับราคาเปิดตัวนะครับ อยู่ที่ 5 ล้านกลางๆแม่ก็เรียกได้ว่าครบทุกฟังก์ชันการใช้งาน กับค่าตัวค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับการลงทุนในยุคนี้ เอาละครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ลองติดต่อสอบถาม ไปยังเบอร์ฮอตไลน์นะครับ 1462 กับบริษัท Leadway Heavy Machinery สำหรับผมครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ เผื่อมีเรื่องเล่าสนุกๆ และก็น่าสนใจแบบนี้ มานำเสนอให้กับ FC และก็ทางท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ รับชมกัน